แต่ถ้ารับที่โทรศัพท์ก็จะออกที่โทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ
โอ้ โอ้ถ้าอยู่คนเดียวรับได้
<laughs> อยู่กับเพื่อนก็รับได้ค่ะเราก็รับที่โทรศัพท์ไง
อ๋อแล้ว อ๋อ
แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียง มีการเปลี่ยนช่องรายการซอสตัวนี้ก็คือการเปลี่ยนสมมุติว่าเชื่อมต่อที่บลูทูธอยู่ที่จะกดซอสไปตัวนี้ก็จะเพิ่มไปที่
อืม
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยให้นะคะตรงนี้อันนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนแบบคลื่นนี้จิตฟังอยู่ที่เราเซตช่องรายการไว้ว่า แปดสิบเก้าจุดเก้า อีกเน็กถัดไปเป็น เก้าสิบห้าจุดสาม อะไรอย่างเงี้ยก็จะเน็กไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนช่อง
อืม
อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนการเชื่อมอ่าในระหว่างนี้เนาะ
อืม ครับครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่วิธีท่านั่งที่ถูกต้องกันนิดนึงนะคะ เพราะว่า
อืม
ใช่ Honda เขาจะมีท่า
มี
เนาะ
นั่งที่ถูกต้องใช่เพื่อ
ท่านั่งที่ถูกต้องด้วยโอ้โห
แล้วไม่เอาสะดวกเราเหรอ
ค่ะ จริงๆมันก็สะดวกเราด้วย แต่ว่าก็เหมือนแบบว่ามันเป็นท่าที่แบบ
อ๋อ ใช่เหมาะ
ช่วยช่วยช่วยหาเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
ท่านั่งเอาท่านั่งที่ถูกต้องอีก
ก็จะแจ้งมา จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะ
อ๋อ
อืม
เป็นเหมือนแบบท่านั่งสบายของเราแหละเอาแบบที่เราขับพอดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะพอดี
อืม
โดยเกณฑ์ปกติแล้วท่านั่งนะคะเราจะใช้มือยื่นเข้ายื่นมือมาประมาณนี้แล้วก็เลื่อนมาที่ ประมาณข้อทั้งสองฝั่งข้อศอกจะงอเล็กน้อยแบบนี้
ใช่ไหม
ในส่วนใช่ในส่วนของเท้าใช
อย่างเงี้ยถูกใช่ไหม
อืม่
ในส่วนของเท้าก็จะเหมือนที่พี่พิมพ์เลยเท้าฝั่งเหยียบฝั่งนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางอยู่กับคันเร่ง
ประมาณนี้ อืม
ใช่ให้กับว่าเราเหยียบได้สบายส่วนเบาะก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็
อืม
ก่อน เดินทางอย่าลืมคาด belt
ถ้าเบลสักครั้ง
ใช่ประมาณนี้
มีคนจ้องอยู่
นะคะเดี๋ยวจีขออนุญาตไปฝั่งนู้นนะคะ
ครับครับครับ
อันนี้
อืม
ก็จะมาดูที่ตัวรถกันว่ามันมีอะไรบ้างไฟนี่เปิดได้นะคะข้างหลังก็เปิดได้
อืม อืม เขาล็อกเขาจะไว้ที่ตรงกลาง
ตั้งไว้ ตั้งไว้ตรงกลางแบบนี้ก็เวลาเราเปิดประตูก็จะสมดุลให้นะคะ
เออ
นี่คือมาดู ยึดด้วย อันนี้จะเป็นเวลาเขายึดผ้ายางมาที่ตอนแรกค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์มาดูตรง
เดี๋ยว
เบรกมือกัน ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้าเรานะคะ เอาลงเหมือนนี้ก็เหมือนเราเอาเบรกมือลง แต่เวลาที่เราจะเอาขึ้นนะคะกดได้สองวิธี
อืม อืม
ก็คือหนึ่งเหยียบเบรก นะคะ กับ คาด belt ผลักออกได้เลย สองวิธีนะ
อืม ก็คือคาด belt ส่วนอันนี้คือกดลงคืออันนี้คือเบรกใช่ไหม
ค่ะ อ่ะ ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่พิมพ์ดูนะ
เออ
หนูดึงเบรกมือขึ้นเดี๋ยวพี่พิมพ์เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ให้ดูเลย
เออ เออ
หนูกดลง
เออ
พี่พิมพ์เห็นไฟกระพริบไหม
เออตรงนี้
เขาจะบอกว่าพี่พิมพ์ต้องเหยียบเบรกนะถึงจะปลดล็อกได้
อืม อืม
อ๋อ
อ่ะอันนี้คือหนึ่งวิธี
อืมอืม
อืม
กับอีกวิธีหนึ่งก็คือพี่พี่คาด belt
มันก็ปลดเลย
แล้วก็ปลดได้เลยขับออกได้เลย
อืม
อ๋อ
นะคะ เราขึ้นก็ขึ้นแบบนี้
อืม
นะคะส่วนตัวนี้เบรกโฮ
อืม
เบรกโฮจะต้อง ทำงานสัมพันธ์หนึ่งลูกค้าคาด belt
อืม
อืม
นะคะ สตาร์ทรถถึงจะเห็น
อืม
อืม
ถ้ากดตอนนี้มันก็จะไม่ขึ้นอะไรให้พี่พิมพ์เห็นใช่
คืออะไร
อืม
เบรกโฮเวลาที่เราใช้งานนะคะเดี๋ยวจิให้ใช้อีกทีหนึ่งตอนที่เราลองถอย
อืม
test กล้องเนาะ
อืม
โอเคค่ะข้ามมาฝั่งฝั่งนี้ก่อน
อืม
ฝั่งนี้เป็นปุ่ม Econ Mode
มีคนมา
Econ Mode ก็จะเป็นปุ่มประหยัดน้ำมัน จะทำงานสัมพันธ์กันลิ้นปีกผีเสื้อ แอร์คันเร่ง
อืม
จะทำให้มัน drop ลง
อืม
นะคะ เพื่อประหยัดน้ำมันของรถเรา
แอร์ก็เย็นลงเอ้ยเอ้ยลดลง
อันนี้ drop ลดลงหน่อยนึงแต่จิมองเลยว่าไม่ได้มีปัญหากับการใช้นะเพราะว่าจิใช้อยู่
อืม โอ้ โอ
อืม้
ใช่ ประหยัดจริงค่ะ อันนี้ confirm ได้
อืม โอ้นี่ขับไปใกล้ๆก็กดได้
อืม
<laughs> มันไม่ได้แบบว่าเย็นแบบเอ้ยดอ่อนแบบว่าไม่ได้รู้สึกเย็นนะคะ
อืม
ก็คือปกติเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าบางคนที่เขาใช้ความใช้ความเร็วแบบว่าวิ่งแบบ
อืม อืม
อันนี้เขาอาจจะมองเฮ้ยมันรู้สึกหนืดมันรู้สึกอืดแต่ถ้าอย่างจีที่บอกเลยว่าจีก็ขับร้อยร้อยหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบก็ก็ยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
อืม
ได้
อืม
ไม่มีปัญหา ส่วนด้านล่างนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่ ฝั่งติดจะเป็นที่จุดบุหรี่
อืม
นะคะ ตรงนี้ฝั่งของพี่พิมพ์จะเป็นที่เชื่อมต่อ
ต่อ
เชื่อมต่อ
ใช่ ใช่ค่ะเขาจะมีให้
อ๋อเชื่อมต่อ ยู เอส